คิตตี้โพสต์ซึ้งถึงเอส กันตพงศ์ในวันเกิด สามสิบเจ็ด ปี นี่สิคู่ชีวิตของแท้ คำพูดซึ้งวัย สามสิบเจ็ด ของสามี นี่แหละคู่ชีวิตของแท้เปิดโพสต์คิตตี้ถึงเอส กันตพงศ์อ่านแล้วรู้เลยว่ารักกันจนตาย แปด สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ที่ปีนี้อายุครบ สามสิบเจ็ด ปีเต็ม แต่เป็นปีที่ค่อนข้างสาหัสมากๆ หลังจากเจ้าตัวเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ และหยุดหายใจไป ยี่สิบ นาที ตอนนี้ก็ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้กลับมาแข็งแรงดังเดิม ล่าสุดคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี พร้อมอวยพรสุดซึ้งถึงสามีที่รักว่า ที่รัก ที่พึ่ง ฮีโร่ของฉัน วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณ คงจะภูมิใจในตัวคุณมากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ล้มแล้วลุก และความแข็งแกร่งของคุณ แสดงให้เห็นทุกวัน แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของคุณ คุณกำลังต่อสู้อย่างแชมเปี้ยน ฉันเชื่อว่าหลังจากการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ นี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่อยากจะเฉลิมฉลองร่วมกับคุณในวันนี้ จงเป็นคนที่เข้มแข็งต่อไป หวังว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางในที่สุด ฉันรักคุณสุดหัวใจ สุขสันต์วันเกิดที่รัก